ฮัลโหล ทุกคน วันนี้เราอยู่ในรายการสองจิ๋วรีวิวของ นี่หนึ่งจิ๋วและจิ๋วคนที่สองก็กำลังนี่นะคะกำลังจุบน้ำอยู่เหรอ
วันนี้นี่ผมบอกเลยว่าเราเนี่ยนะครับผมจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเลยที่เราจะต้อง
君の虜になってしまえばきっと。
ฝึกทักษะของเด็กน้อยทั้งสอง โดยการที่เราจะทำอะไรว้า
นี่มีก้ามีญ่าคะวันนี้
เราต้องอ่านหนังสือนะ
ไม่ใช่
เอ้า
เราจะมาโชว์กรุหนังสือของเด็กๆมีญ่าคะมีญ่าหนังสือเยอะไหมคะ
โอ้ อันนี้ของโปรดใครครับ
นี
มีก้าชอบห่น้าไหนมีก้าเปิดให้หมามีดูสิ
ชอบอะไรในนี้เปิดให้หมามีดูหน่อยค่ะ
หน้าไหนครับ
รถตู้โอ้โหแล้วมีอะไรอีกคะ Daddy ขับรถตู้นี่
นี่ขับรถตู้ได้เลยครับ
ไหนคะมีญ่ามีอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นหนังสือนับเลขเหรอครับเมีย นี่ไงนับเลขใช่ไหมจริงๆเขาก็คลังหนังสือเขาก็ถือว่าค่อนข้างมีคอลเลกชันที่ค่อนข้างโอเคนะครับ
เดี๋ยวดิฉันนะคะจะพามาดูนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นหนังสือตั้งแต่เด็กเลยนี่ อันนี้น่ารักมากเป็นแบบนิ่มๆเหมือนฟองน้ำเป็นยางๆนะ แล้วก็นางก็จะมีเป็น นี่เป็นหนังสือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเปิดอะหนังสือแบบเปิดอย่างเงี้ยหนังสือที่กดแล้วมีเสียงแต่พังไปแล้ว แล้วก็มีอันนึงอันนี้คือรักแล้วก็ love มากๆเลยเพราะว่าเป็นหนังสือสองภาษา ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาสเปนเป็นทั้งหมด100คำไอ้พวกแบบเนี้ยก็คือไม่เร้าใจแล้วเพราะว่าเด็กๆแบบ เริ่มแบบไม่ชอบแล้ว แล้วก็พวกนี้ก็คือกดปึ้งปังปึ้งปังแป๊บเดียวก็คือเสียแล้วนะจ๊ะนางก็เลยไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่ หยิบโทรศัพท์ อีกแล้วหยิบโทรศัพท์อีกแล้วเดี๋ยวนี้นางไฮเทคนะจ๊ะนางรู้จักรุ่นเลิศรุ่นเลิศดู YouTube เอาอย่างนี้ไหมล่ะงั้นเราให้เด็กๆเรียนออนไลน์ไปเลยดีไหม
เด็กๆนี่คือลูกเราเนี่ยนะคะ
ลูกเราสองคนเนี่ย
ลูกเราเพิ่ง2 ขวบกว่าเองนะคะ
เรียนได้นี่ลูกเพื่อนดิฉันนะ4 ขวบก็คือเริ่มเรียนแล้วเขาอะเรียนได้ตั้งแต่3 ถึง 12 ขวบนะจ๊ะแล้วก็ง่ายมากไม่ยุ่งยากแค่สมัครแอปพลิเคชันก็คือเรียนได้เลย
โอ้ยนี่มันคือแอปพลิเคชันเหรอที่รัก
ใช่เลยเป็นแอปพลิเคชันนะจ๊ะของ Palfish Kids
อ้าวแล้วอันนั้นมันคือคอร์สอะไรอะ
ที่เขาสอนเนี่ยเป็นคอร์ส Palfish English นะคะก็คือคุณครูมาสอนให้เราแบบตัวต่อตัวเลยที่ไปดูแบบว่าลูกเพื่อนเขาเรียนนะภาษาอังกฤษของนางนี่คือถือว่าดีมากๆถามว่าอ้าวแบบยังไงสอนยังไงก็คือเขาปรับการเรียนการสอนเนี่ยให้เหมาะกับบุคลิกของเด็กแต่ละคนนะจ๊ะนี่ อย่างเช่นคนนี้ยากเหลือเกิน
คนนี้ยากแน่
นางเบื่อ เดี๋ยวดูซิว่าจะเอาอยู่ไหม
ๆไปเลยครับ
Let's go
ลองครับ
มิก้า let's go go ไหม go เดี๋ยวเราจะโชว์การโหลดแอปพลิเคชัน Palfish ให้ดูนะจ๊ะ
แอปเขาชื่อ Palfish
Palfish Kids ISH แล้วก็ Kids นะคะอ่ะโหลดเข้าไปนะจ๊ะ ก็คือสามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะจ๊ะ
อ๋อ จะแบบไหนก็ได้
พอโหลดใช่ พอโหลดเสร็จแล้วเราก็กรอกข้อมูลตามที่เขาให้เรากรอกพวกโทรศัพท์เอ่ยอะไรเอ่ยเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของ Palfish เนี่ยติดต่อกลับมา เสร็จสรรพเราก็สามารถเรียนได้เลยโอเค
เรียน
เรามาลองดูพรีวิวกันหน่อยสิว่าจะเป็นอย่างไร นี่นะคะ
ทำมีการดูสิ
Hello and welcome to Palfish. I'm your preview teacher for PF2 trial lesson.
Hello.
เจ้าพรีวิวเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่าเขาจะสอนยังไงแบบไหนอะไรยังไง พอเรารู้แล้วก็โอเค เริ่มเรียนกับครูจริงๆได้เลยนะคะ โอเค โอเค ครูมาแล้วมิก้ามาแล้ว
อ้าวเฮ้ย เมีย เมียอยู่ไหนคะ เมียมาแล้ว มาถึงเวลาเรียนละ
Can you say apple?
Can you say apple? เนี่ยพูดสิ apple
Apple. Apple. Yes.
Apple.
อ้าวมีก็พูดได้อ่ะ
Very Apple.
ไหนเมียพูดสิคะ
Done.
Apple โอเค
F F
โอเค
F F. Yeah?
Very
Good job. High five. Give me high five.
High five high five หน่อย five five
High five. High five.
เย้
Yay!
ได้กันเอง A up
Apple.
up ลากขึ้นไปค่ะ เอ
Apple.
้
Right.
Oh, trace the big B. Drag it down. Okay. Banana.
Trace the big
Okay.
Now, what sound does the B make?
Banana.
Banana.
Banana. Now, next bear. Bear.
Bear.
Big A Big A
Where's big A?
Where Big A อยู่
Touch the big A.
ไหน นี่ป่ะ A
Touch the big A. Well done.
Big A โอเค A อีกค่ะ
Big A.
A A
เอา A นะ A นะ
โอ้โห
Very good.
A.
Where's big A?
เย้
Touch
Where's the banana? Where's the banana? Where's the banana?
Banana. Touch the banana.
เย้
Very good.
Can you say apple? Ready, go! Apple.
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 เย้
Mia coloring time.
Coloring time.
ระบายสีค่ะ Color
ว้าว
ใครจะระบายสี
Can you color the apple?
ว้าว
ว้าว
Banana. Can you? Wow! So, will you remember to do your homework today?
โอ้ มีการบ้านด้วย homework โอเค
Now we're going to sing our
Goodbye, teacher. Goodbye, friends. Goodbye, goodbye, goodbye.
I'll see you tomorrow.
บ๊ายบายครูด้วยค่ะครูไปแล้ว
Goodbye, goodbye, goodbye.
มิก้า มิก้ามา goodbye เร็ว
Goodbye.
Hey, you did a good job.
Got five stars.
Five star ปรบมือค่ะเย้
โอ้โห นี่เห็นไหมเป็นไงล่ะไอบอกแล้วว่าลูกเราอ่ะเรียนได้
โอ้ โห เออผม
แล้วก็เรียนได้จริง
ที่ตอนแรกผมก็แบบ เฮ้ย จะเรียนได้เหรอ เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ย มันก็คือมันต้องมีกฎเกณฑ์เรื่องอายุเรื่องอะไรพวกนี้นะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคืออะไรรู้ไหมครับผม
อะไรคะ
อันดับแรกเลย อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะ ได้เรียนรู้จากเจ้าของภาษาจริง 2 การเรียน private แบบนี้เนี่ยสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าจะทำให้เด็กเนี่ยเขินน้อยลง มีความกล้ามากขึ้น
ใช่ ใช่
มีความที่จะแบบว่าแบบไม่กลัวผิดอ่ะ
เลิศมากเลยและที่สำคัญนะครูที่นี่ทุกคนเนี่ยเขามีใบรับรองคุณสมบัติการสอนแล้วก็มีการ training นะจ๊ะแบบมืออาชีพเลยขนาดวันนี้แค่
อืม อื ม เออ
A กับ B นะเธอเอ้ยถ้าไปถึง Z นี่ฉันคงแบบว่าให้แบบว่าโล่ลูก
เออ ที่รัก แต่ผมจะไม่พูดสิ่งนี้ไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่ผมชอบมากอีกสิ่งหนึ่งก็คือ
คือ
ทดลองฟรีครับผม
อ๋อ
ใช่ถ้าเกิดใครที่อยากจะแบบว่าลองใครที่อยากจะอยากรู้ว่าเป็นยังไงลูกตัวเองจะชอบไหมจะโอเคหรือเปล่าลองได้เลย
สามารถทดลองฟรีได้นะจ๊ะทุกคน
ฟรี
และที่สำคัญเนี่ยคือพอเราเรียนเสร็จไปแล้วเนี่ยในแอปสามารถที่จะดูการเรียนการสอนของลูกย้อนหลังได้ด้วยนะจ๊ะ
อ๋อเหรอเขามีอัดไว้เหรอ
ใช่สามารถดูย้อนหลังไว้ได้นะจ๊ะ
โอ้ โอ
ก็นี่แห้ละแค่นี้แหละก็เป็นอะไรใหม่ๆที่แบบว่าพ่อแม่ที่แบบมีลูกยุคแบบอายุประมาณเท่านี้อย่างเงี้ย
เออ
ก็เอามาแนะนำกันนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอ้
subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน และเดี๋ยวเจอกันใหม่เด็กๆมาบ๊ายบายหน่อยแล้วค่ะ
อ้าว เด็กๆมาก่อน เรามาสวัสดีแล้วเราก็ต้องมา bye bye ด้วยเร็ว
สวัสดีบ๊ายบาย แล้วก็ส่งจุบ
ส่งจุดไงคะ งั้นบอกมา bye bye ด้วย